เคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตเราทุกวันนี้มันเอ่อเหมือนจะวุ่นวายวิ่งตามอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ครับ เป็นความรู้สึกที่หลายคนน่าจะเจอกันนะ
ใช่ค่ะ ตอบได้ค่ะ ได้ครับกับทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวจนแบบ บางทีก็ลืมไปว่าจริง ๆ แล้วเราอยากทำอะไรกันแน่
อืม ซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับว่ามีคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ระดับโลกเลย
ค่ะ
เขากลับมองว่ากุญแจสำคัญอาจจะไม่ใช่การทำทุกอย่าง
อ้าวเหรอคะ แล้วคืออะไรล่ะคะ
แต่เป็นการกล้าที่จะปฏิเสธครับ
โห ปฏิเสธเนี่ยนะคะ ใครคะเนี่ย คนที่พูดแบบนี้
ก็คือ Warren Buffett ไงครับ นักลงทุนที่แบบว่าไม่มีใครไม่รู้จักแล้วมั้งครับตอนนี้
อ๋อ Warren Buffett นักลงทุนระดับตำนานคนนั้นน่ะเหรอคะ อืม น่าสนใจมากค่ะ เพราะปกติเราจะคิดว่าคนสำเร็จต้องทำเยอะๆ รับทุกโอกาสสิ
ใช่ครับ มันเลยเป็นมุมมองที่อาจจะเอ่อสวนกระแสหน่อย แต่พอเป็นคำพูดของบัฟเฟตต์เนี่ย มันก็น่าคิด น่าหาความหมายจริง ๆ ครับ
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ แนวคิดเรื่องพลังของการปฏิเสธของบัฟเฟตต์เนี่ยแหละ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าปฏิเสธเพื่อปิดกั้นนะ แต่มองมันเป็นเหมือนกลยุทธ์นะคะในการจัดลำดับความสำคัญ
ครับ ว่าการไม่ทำบางอย่างเนี่ย มันจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายที่ใหญ่กว่าได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ มาลองทำความเข้าใจปรัชญาเบื้องหลังคำพูดที่ดูเหมือนง่าย ๆ แต่เอ่อทรงพลังของเขากัน
ได้เลยครับ
มีคำพูดหนึ่งของบัฟเฟตต์ที่ดังมากเลยนะคะ ที่สะท้อนเรื่องนี้ชัดๆเลย เขาบอกว่าความแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่สำเร็จมาก
ครับ
คือคนที่สำเร็จมากจะพูดว่าไม่กับแทบทุกอย่าง
โอ้โห ไม่กับแทบทุกอย่างเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ The difference between successful people and really successful people is that really successful people say no to almost everything. ฟังแล้วแบบอึ้งไปนิดนึงเลยนะคะ
<laughs> มันเป็นคำพูดที่เอ่อกระแทกใจเหมือนกันนะครับ เพราะมันบอกชัดเลยว่าการปฏิเสธไม่ใช่แค่นิสัยส่วนตัว แต่มันคือกลยุทธ์
กลยุทธ์
ครับ กลยุทธ์ที่คนระดับ top top เขาใช้กันคือ มันเป็นการตระหนักว่าทรัพยากรของเราเนี่ย โดยเฉพาะเวลาแล้วก็สมาธิ
ค่ะ
มีจำกัดมากๆ
ใช่ค่ะ
มีจำกัดมาก ๆ การ say no หรือการพูดว่าไม่เนี่ย ก็คือการปกป้องทรัพยากรเหล่านั้นไว้
ปกป้องไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ
ถูกต้องครับสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เท่านั้น
อืม พอนึกถึงตัวบัฟเฟตต์เอง วิถีชีวิตการทำงานของเขาก็ดูจะสนับสนุนแนวคิดนี้มาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
เขาขึ้นชื่อเรื่องความเรียบง่าย ไม่ได้มีตารางงานที่แบบยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรขนาดนั้น
ครับ ไม่ได้ประชุมทั้งวันหรือวิ่งรอกไปนู่นมานี่
แต่กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือ อันนี้น่าทึ่งมาก
ใช่ครับ อ่านเยอะมาก วันละ ห้าหก ชั่วโมงเลยนะ
โอ้ห้าหกชั่วโมง
ครับ ซึ่งการอ่านของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การสะสมข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ
แต่มันคือกระบวนการที่เขาใช้ทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ในสิ่งที่เขาสนใจ
เข้าใจแบบลึกซึ้ง
ครับ มันทำให้เขากำหนดสิ่งที่เรียกว่า วงกลมแห่งความเชี่ยวชาญ หรือ Circle of Competence ของตัวเองได้ชัดเจนมาก
อ๋อ Circle of Competence
ครับ และเขาก็กล้าที่จะปฏิเสธโอกาสหรือธุรกิจอะไรก็ตาม ที่มันอยู่นอกวงกลมนั้น
คือถ้าไม่เข้าใจจริงจะไม่ยุ่งเลย
ใช่ครับ ไม่ลงทุนในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ นี่คือหัวใจสำคัญเลย เขาไม่ยอมเสียเวลาไปกับสิ่งรบกวน ที่มันไม่ได้สร้างคุณค่าระยะยาวในมุมมองของเขา
ฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะว่า ความสำเร็จมหาศาลของเขาเนี่ย มันไม่ได้มาจากการทำทุกอย่าง ไม่ได้วิ่งตามทุกกระแสเลย
ครับผม
แต่มาจากการมีวินัยสูงมากในการเลือกว่าจะโฟกัสอะไร
ใช่ครับ แล้วก็ปฏิเสธสิ่งที่เหลืออย่างเด็ดขาด
มันคือการตัดสินใจที่มาจากความเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่เพราะกลัวตกขบวน กลัวพลาดโอกาส หรือโฟโมอย่างที่ฮิตๆกัน
ถูกต้องครับ และอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ การปฏิเสธในแบบของบัฟเฟตต์เนี่ย มันไม่ได้มาจากความขี้เกียจนะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่อยากทำ
ไม่ใช่ไม่อยากทำงานหนักครับ แต่เกิดจากการเคารพในคุณค่าของเวลาและพลังงานของตัวเองมาก
เคารพเวลา เคารพพลังงาน
ๆ ครับ ดังนั้นการพูดว่าไม่ มันเลยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาโฟกัสให้คมชัดอยู่เสมอ
เพื่อที่จะได้ทุ่มเทกับสิ่งที่เลือกแล้วจริง ๆ อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพ
ใช่เลยครับ
ทีนี้พอลองโยงกลับมาดูชีวิตการทำงานของพวกเราคนทำงานทั่วไปในยุคนี้สิคะ มันก็แอบเห็นความท้าทายเหมือนกันนะคะ
ครับท้าทายยังไงครับ
ก็เรามักจะถูกคาดหวังให้ตอบสนองเร็วๆ ใช่ไหมคะ ต้องรับผิดชอบหลายโปรเจกต์หลายหน้าที่พร้อม ๆ กัน
อืม จริงครับ multitasking นี่เป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ใช่ค่ะ และการพูดว่าได้ค่ะทำได้ครับ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีนะ เหมือนเราเป็นคนมีความสามารถรับผิดชอบได้เยอะ
ครับ ในระยะสั้นมันอาจจะดูดี
แต่พอพลังงานเรามันกระจายไปทั่วแบบนี้ สุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แบบโดดเด่นจริง ๆ ได้ยากหรือเปล่าคะ
อันนี้น่าคิดมากครับ คือมันมีความเสี่ยงสูงมากที่เราจะกลายเป็นคนทำงานเยอะ ทำหลายอย่าง
ค่ะ งานเยอะมาก
แต่ไม่มีชิ้นงานไหนเลยที่มันลึก หรือยอดเยี่ยมจริง ๆ จังๆ สักอย่าง
อ๋อ เพราะพลังงานสมาธิมันถูกแบ่งไปหมด
ใช่ครับ มันถูกเฉลี่ยกันไปหมดเลย ในขณะที่ความสำเร็จที่มันสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ เนี่ย มันมักจะมาจากการทุ่มเททรัพยากรอย่างเข้มข้น
ทุ่มไปเลยกับเรื่องสำคัญไม่กี่เรื่อง
ถูกต้องครับ เรื่องสำคัญจริง ๆ แค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้น
นั่นนี่คะ บางที เอ่ออาจจะต้องลองสำรวจความรู้สึกตัวเองดูเหมือนกันนะ ว่าเรากำลังตกอยู่ในภาวะ ยุ่งมากแต่ไม่ค่อยก้าวหน้าหรือเปล่า
ครับ ยุ่งแต่ไม่ productive
ใช่ค่ะทำงานเยอะแยะไปหมดเลยแต่พอหมดวันกลับรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่เห็นเข้าใกล้เป้าหมายจริง ๆ ของตัวเองเลย หรือแบบไม่มีเวลาเหลือพอสำหรับการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ในเรื่องที่สำคัญสำหรับอนาคตเลย
ความรู้สึกงานเยอะแต่ไร้ความหมายที่ว่านี่ เป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากนะครับ
หรอคะ
ครับ มันอาจจะกำลังบอกเราอยู่ก็ได้ว่า เรากำลังตอบรับสิ่งต่างๆ มากเกินไป
รับมาเยอะเกิน
โดยที่ไม่ได้พิจารณาเลยว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายหลักหรือคุณค่าหลักในชีวิตเราหรือเปล่า
อืม
ซึ่งแนวคิดของบัฟเฟตต์เรื่องการปฏิเสธเนี่ย ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เราลองใช้การปฏิเสธอย่างมีสติมากขึ้น
ใช้คำว่าไม่อย่างมีสติมากขึ้น
ครับ
คือการปฏิเสธในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธแบบไม่มีเหตุผล หรือปฏิเสธเพราะไม่อยากช่วยเหลือนะคะ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ คนละประเด็นกัน
แต่มันคือการปฏิเสธเพื่อสร้างความชัดเจน
สร้างความชัดเจน
ใช่ค่ะ ให้กับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยว่า เรากำลังจะไปทางไหน อะไรคือสิ่งที่เราจะทุ่มเทพลังงานให้จริง
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนเป็นการกำหนดทิศทางให้ชัดเจน
ๆ ใช่ค่ะพอเราปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ มันก็เหมือนเป็นการเปิดพื้นที่ เปิดเวลา เปิดพลังงาน ให้กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง
ดังนั้นการพูดว่าไม่อย่างมีกลยุทธ์หรืออย่างมีสตินี้เอง มันก็เลยไม่ใช่การแสดงความหยิ่งหรือการปิดประตูใส่โอกาสอะไรเลย
ค่ะไม่ใช่เลย
แต่มันคือการแสดงความเคารพต่อเป้าหมายของตัวเอง
เคารพเป้าหมายตัวเอง
ครับ และเป็นการสื่อสารที่ชัดเจนมากๆด้วย ถึงขอบเขตแล้วก็ลำดับความสำคัญของเรา
มันเหมือนกับว่าเราได้กลับมาควบคุมหางเสือชีวิตตัวเองอีกครั้งนะคะ
ครับ แทนที่จะปล่อยให้กระแสภายนอก หรือคำขอของคนอื่น พัดพาเราไปเรื่อย
จริงค่ะ มีคนเคยเปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าการพยายามไล่ตามทุกอย่างที่เข้ามา มันเหมือนกับการวิ่งไล่จับกระต่ายหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน
ๆ ครับไล่จับกระต่ายหลายตัว
ใช่ค่ะ สุดท้ายเป็นไงคะ ก็อาจจะไม่ได้สักตัวเลย
อ๋อ เพราะมันกระจายโฟกัสไปหมด
ใช่ค่ะ แต่คนที่อดทนพอที่จะรอ แล้วก็เลือกโฟกัสที่เป้าหมายสำคัญจริง ๆ แค่หนึ่งหรือสองอย่าง
อืม รอและเลือก
แม้ว่าตอนแรก ๆ อาจจะดูเหมือนช้ากว่าคนอื่นนะคะ แต่ในระยะยาวแล้วเนี่ย คนกลุ่มนี้แหละ ที่มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จได้มากกว่า
เป็นภาพเปรียบเทียบที่สะท้อนแก่นของการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ได้ชัดเจนมากครับ
ค่ะ
ความสำเร็จที่มันยั่งยืนจริง ๆ มักจะเกิดจากการตัดสินใจที่รอบคอบ แล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่จริง
เพื่อรักษาทรัพยากรไว้สำหรับโอกาสที่ดีที่สุด
ๆ ใช่ครับผม
ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้ ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้พลังของการเลือก
ครับ การเลือก
และความกล้าหาญในการปฏิเสธ เพื่อจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของเราเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้ว
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ
บางทีการสร้างเส้นทางความสำเร็จในแบบฉบับของเราเอง มันอาจจะเริ่มต้นง่าย ๆ จากการกล้าพูดว่าไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่
ครับ เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งที่ใช่อย่างแท้จริง
ใช่แล้วค่ะ
ก็หวังว่ามุมมองเรื่องการปฏิเสธอย่างมีกลยุทธ์จากวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้ลองนำไปปรับใช้ดู เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายในชีวิตได้นะครับ
ค่ะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามการพูดคุยเจาะลึกแบบนี้ได้อีกในครั้งต่อไปนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ